เร็วๆ เร็วๆ นั่นๆๆๆ
โอ้ บาดสุดท้าย
บาดสุดท้ายหมานอยู่พี่น้อง ปลาเจ
บาดสุดท้าย
โอ้ หลายแต้มตัวนี้
เออ เบิ่งแฮงไป เบิ่งแฮงไป
ยังล่ะ เพิ่มของ เอา อ้าว ของยังล่ะ ซึ่งเห็นปลา โอ้ ปลาสร้อยตัวใหญ่คือเก่าตัวนี้พี่น้อง มีจัก
ตัวเดียวติ
เบิ่งดู
โอ้
ช่วงมีแท้ มา มา เอาขึ้นมา <laughs> จะจุ่มดู
โอ้โห โห ขึ้นเบิ่งเทิง เอาพี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับ มาสรุปผลงานของเฮา กะบ่หมาน เออ แต่ว่าก็หมาน <laughs> เอาแบบใด <laughs> เอาครับ สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง นี่ก็สิประมาณทุ่มกว่าแล้วล่ะ หลังจากที่เฮาไปสูบน้ำใส่นาพี่น้อง
ทุ่ม 24
เออ มาหว่านแหเก่าล่ะ หาแนวกิน แนวอยากแนวกินพี่น้องเนาะ เพราะว่าหมานบ่หมานนี่มาลุ้นนำกันครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็บ่ค่อยตกนะครับพี่น้อง น้ำก็สิไหลบ่แฮงปานใดนะครับ มาลุ้นนำกันครับ สิหมานส่ำใดเนาะ
โอ้ งาม ปู่เอ้ย ลูกหลานขอปลาไปอยู่ไปกินนะเด้อ
แตกสุดจอมเลย
เอ๋อ สังกะสีตัวนี้ สังกะสีเพอเวอร์อยู่ มีปลาไหม มันคนตึกอยู่เบิดมือ เอา มาลุ้นกันพี่น้อง ปลาอะไรแจ๊บๆ แม่งเขาดัง อ๋อ ปลากระเงี้ยง ปลาขาว ปลาบักหอย หอย อุ้ย นี่ตัวหม่องสิได้ต้ม
หลายตัวอยู่ มันปลากระแยง ตัวอยู่
หมู่ปลากระแยง
เอา
เอาสิบ่หลุดซะติ
โอ้ยเตียนออกพุ่นน่ะ
เสียงปลาหรือเสียงหยัง
นี่ปลา
เสียงปลาตัวนั้นเอาคือเป็นตามีแท้เธอ
นี่วะ ตัวไต่รุดแล้ว
เอามาขึ้นทางพี่บ่ ฮึ ฮึ
เนี่ยมีหยังคือหลายเสีย
บ่แม่นเฒ่าติ
ต้ม
ฮึทางพี่ก็หลุดทางพี่ก็หลุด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  นั่นน่ะ เอ้าอุ๊ย ปลาสร้อยคีบแดงตัวนี้เฮานี่ล่ะเนี่ยมันแซ่บพี่น้องหลายโตอยู่มันอยู่ในหั่น เร็วๆเร็วๆนั่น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  ฟ้าวไล่ <laughs> ข้างผือ
ยามเว้นยามคืนสิถือคือยามเว้นบ่
ยามมื้อคืนน่ะมันสิถืกคัก แต่ว่าปลากระเดือดมันออกมา เล่นยาม เว้นเด้เนาะปลากระเดือด ฮึ มันก็จังท้าทายแต่ปลาข่อมันอยู่ในป่า มีอะไรไหม ดีปลาสร้อย
โอ้ยมันบ่ถือคือยามเว้น
ปลาขี้เดือดมันออกมายามมื้อเว้น
ใครอยู่นี่ตัวเดียว <laughs> ตอนปลาถือเฮาก็บ่ได้มาหว่านยามคืนอีกเทื่อเนาะ
โอ้ยแต่ยามมื้อเว้นก็มายากยามมื้อคืนก็ พอส่ำนี้ล่ะ
มีบ่น้ำไหลเอื้อยก็ได้ โอ้ ไคอยู่เด้ล่ะ
โอ้ ปลาสร้อย
ไคอยู่ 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 โอ้
สร้อยคู่หนึ่ง ตัวนั้นปลาตะมองตัวนั้น โอ้ ตัวใหญ่พี่น้อง
ไคอยู่ ไคอยู่ เต้นอยู่
เสียงปลาบ่อนอยู่ใน
ปลาบ่อนอยู่อื่น
อยู่ในบุงเขาเจ้า
บ่บ่อนอยู่ในแห
ในเนาะ
โอ้
ช่วงมีแท้ มา มา เอาขึ้นมา <laughs> จะจุ่มดู
โอ้โห โห ขึ้นมาเทิง
เห็นสามตัวพี่น้อง ได้ส่ำนี้ก็เอาละ
ตัวใหญ่
บาทละส่ำนี้ก็ไคเด้เนาะ
ไคก็บ่ได้อยู่ ของเรา ไม่ ปลาน้อยเต้น
ดองแดง ดองแดง ปลาน้อย ยังล่ะ เพิ่มของ เอา ของยังล่ะ ซึ่งเห็นปลา โอ้ ปลาสร้อยตัวใหญ่คือเก่าตัวนี้พี่น้อง มีจัก
ตัวเดียวติ
เบิ่งดู
ไปเบิ่งทางไป
มีตัวเดียวพี่น้อง เอ้า คุ้มค่าอยู่ดอก ตัวเดียวตัวใหญ่อยู่ ตะเพียนติ
ตำสองเทื่อ
ฟ้าว ฟ้าว ฟ้าว
ตำสองเทื่อ
คือทรงมีปลาโดด
ยังบ่เนาะ
ยัง
ขอปู
ขอปูบางหันเพิ่นสิให้บ่
ยังวะ
อยู่เผาเด้อ ปลาน้อยกระโดดดีดี
โอ้ย แต่ไม้
<laughs> ปลามันอยู่นำไม้ เอาขึ้นมา
ปลาสร้อยตัวนี้
เออ ปลาสร้อยมันเต้นแฮง ปลา คือได้ กระแยงให้อีหยังวะ อยู่ทางใต้ตาแดง
ๆ ไปขึ้นไปตรงนี้
เออ ให้ขึ้นไปก่อน โอ้ ปลาสร้อยมันแต่รุ่นนี้เบิดพี่น้อง ตัวใหญ่
ปลาสร้อยนี่ที่เต้นต่ำแห
แม่น นึกว่าปลาตะเพียนเนาะ
โอ้ย นึกว่าปลาตะเพียน
โอ้ ปลาเจน้อยหลายโตอยู่ ตึกให้มันหวิดเด้อ ฟังเด้อเฮ้ยนั่นน่ะ มันดึงยอดผักเกษตร
อยู่เด้อว่าหั่น ตัวใหญ่อยู่ ยังทางแห
ออกจากแหเข้าป่าติ พี่เห็นบ่พี่ ลากอันนี้มาเห็น โอ้ย นาย จักหน่อยก็มีหม่องตึกหรอกนี่ ปลาอีหยัง ได้ยินเสียง นี่เด้ ทางใต้ ทางใต้มีอยู่ ปลาเจ
โอ้ย
เห็นสองตัวพี่น้อง
ปลาสร้อยออก
ปลาขาวสร้อยทางออกเข้าป่าซ้ำ เอาฮอดยอดโน่ ฟังเสียงน้ำมันก็ไหล คือเก่าล่ะ
บ่ หมายถึงว่าน้ำไหลท่อน้อยนี่แหม ท่อไหลเดียว
เป็นหมอลำบ้านใดผู้พุ่นไฟล้อกระเทย
หม่องสิมันเป็นตาได้ปลาเด้หม่อง
เป็นตาได้ก็เฮ็ดจั่งใด เด้ ปลาอีหยัง คือปลาเนื้ออ่อนแท้
เออ ปลานั่ง
อายิโนโมโตะก็มี
อายิโนโมโตะ ปลาอายิโน
ปลาอายิโนโมโตะ
นะ
ได้ปลาเจตัวหนึ่งกับปลานางตัวหนึ่งพี่น้อง
คือบ่เต้นบ่โดดบ่ดาบแน่ ของใหม่นะ ปลานี่ที่มันก็เต้นนำหมู่ มันสิได้สองตัว สองหรือสาม ไปเบิ่งเถอะ
สมพรบ่เต้นพี่น้อง มันมีแต่ปลาจี
ห้าตัว
ห้าแต้มอยู่พี่น้อง
โอ้ หอยนี่ แต่ว่ามันบ่น้อยอยู่ โอ้ บาดสุดท้าย
บาดสุดท้ายหมานอยู่พี่น้อง ปลาจี
บาดสุดท้าย
โอ้ หลายแต้มตัวนี้
เออ เบิ่งแห้งไป เบิ่งแห้งไป
นี่พี่น้อง บาดสุดท้าย โอ้ ได้หลายโตอยู่ มีแต่ปลาเจล้วนๆ เลยพี่น้อง
เอาพี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับ มาสรุปผลงานของเฮา กะบ่หมาน แต่ว่าก็หมาน <laughs> เอาแบบใด <laughs> มันแหก็แหขาดๆ แล้วพี่น้อง แต่ว่าปลาก็บ่ค่อยมีคนหว่านเนี่ย มันบ่ถืกเท่าใดบุ
ฝนตก น้ำหลายๆ มันจัง
ปลามันถ่าฝน ถ่าน้ำ พอได้กินอยู่ครับ
มันก็ได้ปิ้ง
ได้ปิ้ง ตัวงามปิ้ง
โอ้ ตัวสวย
ตัวงาม
เนี่ยตัวท้องไข่ๆ นี่
แม่น
ว่ามันลูกแม่เดียววะ
เปลี่ยนออก แหก็ขาด พุ้นน่ะ อยู่บักหอย เทิงหอยจูบ เทิงหอยเชอรี่พี่น้อง โอ้ย บักหลายเลย ได้ปิ้ง ปิ้งเอาไปทอดครับ เฮ็ดปลาแดดเดียว ซุมปลาอีแปง ปลาน้อย ช่วงนี้ก็แดดดีๆ พอดีครับ ปลาขาวสร้อยก็ปิ้งแม่ไข่ไปพี่น้อง เอา นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เอาไมโล ไมโล เอา มากวนหน้าด่างอีกแล้ว ไมโล สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ